ลมเย็นๆที่พัดมาบางเบา มันปะทะเข้ากับร่างที่ผอมบาง ร่างเล็ก หุ่นกระทัดรัด ของพิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี ในค่ำคืนวันที่พระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ที่นวลผ่อง บวกกับแสงดาว ที่สวยระยิบระยับตา ในยามค่ำคืนวันเพ็ญ กับบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ที่มันมีบรรยากาศเป็นส่วนตัวมาก กับเวลาในตอนนี้ ที่มันใกล้จะตี 4แล้ว และกับเสียงไก่ขันในยามเช้า กับความสุข ที่ผ่านมาทั้งคืนของเธอ กับเพื่อนต่างวัย ที่เป็นเด็กหนุ่มน้อยวัย 25 ปี ที่เขารูปร่างสูงใหญ่ ปึกบึน มาดแมน ยุทธ เขาสูงราว 180 เซนติเมตร ผิวสีแทน กับรอยสัก ที่เต็มไปทั่วทั้งตัวของเขา และกับความหนุ่มแน่น กำยำล่ำสัน ของเด็กหนุ่มน้อยที่หน้าตาบ้านๆแต่ทว่า ผลงานของเขา มันไม่ธรรมดาเลย กับทั้งคืนที่ผ่านมา กับเรี่ยวแรงที่มหาศาลของเขา พิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอเป็นแม่ไม้สาวใหญ่ที่ขี้เหงา สายเปลี่ยว และเธอ มีหน้าตาที่สะสวย เธอเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆน้อยใหญ่ในหมู่บ้าน แต่เธอเอง ก็ชอบที่จะสนุกไปเรื่อย และเธอ ชอบที่จะมีเพื่อนเป็นเด็กหนุ่มน้อย ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ มันเป็นสเปคที่เธอชื่นชอบ มาตั้งแต่ที่เธอ ตกพุ่มไม้มาใหม่ๆ เมื่อหลายปีก่อน พิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอรู้จักกับยุทธ เด็กหนุ่มน้อยคนนี้ ในงานวัด เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และเขาเอง เขาก็ขออาสาที่จะมาส่งเธอถึงที่บ้าน หลังจากที่เธอกับเขา ได้เดินเที่ยวในงานวัดประจำปี กับความเหงา และว้าเหว่ของสาวใหญ่ บวกกับประสบการณ์ ที่เธอสะสมมานาน มันจะเป็นรางวัลที่แสนพิเศษ ให้กับเด็กหนุ่มน้อย ที่เขาอาสาที่จะมาส่งเธอถึงที่บ้าน และเด็กหนุ่มน้อย เขาก็รับรางวัลจากเธอ จนเขาหมดแรง เพลียจนพลอยหลับไปแล้ว พิมพ์ สาวใหญ่วัย40 ปี เธอยืนชมแสงจันทร์อยู่ที่ริมหน้าต่าง ที่แสงจันทร์ มันสาดส่องเข้ามา จนเห็นใบหน้าที่คมเข้มของเด็กหนุ่มน้อย ที่เขากำลังนอนอยู่ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้ว เขาส่งยิ้มให้กับเธอ แล้วพยักหน้าให้เธอเข้าไปหาเขา ความสุข ในตอนรุ่งเช้า มันกำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว กับสายลมเย็นๆ และเสียงไก่ขัน บวกกับเสียงของนกกาในยามเช้ามืด ที่บ้านหลังน้อย ท้ายหมู่บ้านริมสวน ที่แวดล้อมไปด้วยป่าเขา และที่สำคัญ เสียงของนกเขาตัวใหญ่ ที่มันกำลังจะขันขึ้นมาอย่างขมักเขม้น มันโดนใจเธอมาก กับช่วงเวลา ที่พิเศษสุดในเช้ามืดของวันนี้